สวัสดีครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการ self diag ครับ Civic FD นะครับ X Fit D Dog นะครับ กดปุ่ม Select ไมค์นี้ไว้ค้างไว้นะครับ โอเค แล้วเปิดไฟหรี่นะครับ บิดกุญแจมาตำแหน่ง Ignition นะครับ ปิด เปิด ปิด กด 3 ครั้ง 1 2 3 นะครับ self diag มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เป็นการ test ไมค์นะครับผม test ไมค์นะครับผมนะครับ ถ้าเราจะให้มันกวาดอีกทีเราก็กดปุ่ม select เนี่ยนะครับ กดปุ่มตัวนี้หนึ่งครั้ง มันจะขึ้นกวาดอีกทีนะครับ มันก็จะขึ้นกวาดอีกทีนะเกทุกตัวมันจะขึ้นหมดนะครับ ไฟ เป็นการเช็คไฟว่าไฟขาดไหมทำงานถูกต้องไหม เกขึ้นหมดนะครับ เอาเบรกมือลงนะครับ ขึ้นใหม่ เราคือเอาลงขึ้นใหม่มันก็จะมีเสียงร้องดังนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ self diag ครับ ทุกคนทำได้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ชมคลิป